สวัสดีครับสวัสดีคอบอลแฟนบอลทุกท่านครับวันนี้ประจำค่ำคืนนี้กับ3คู่คัดสรรมาให้เหมือนเดิมครับวิเคราะห์วิจารณ์ในมุมทัศนะดีๆกับผมในค่ำคืนนี้ครับกับพี่โมสชื่นครับใครที่มีแนวทางครับฟังคลิปนี้ให้จบทุกคนจะได้ในข้อมูลข่าวสารจากผมเนี่ยไปพิจารณาไต่ตองกันอีกรอบหนึ่งกับโปรแกรมในค่ำคืนนี้ครับวันอังคารนะครับที่ 13 เดือน 5 2568 เองครับวันนี้เองครับ3คู่ประจำหน้าช่องครับหยิบยกลาลีกาสเปนมาให้ก่อนเลยครับถือว่าน่าสนใจเลยครับ ประเดิมด้วยกลุ่มคู่แรกครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับคู่แรกวันนี้ก่อนเลยครับจะเป็นไรอัลบายาโดลิดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกิโรนาครับอีกหนึ่งทีมครับต้องการ3แต้มแต่อีกหนึ่งทีมเนี่ยไม่มีผลต่อในลีกแล้วครับเพราะฉะนั้นวันนี้แรงจูงใจต่างกันพอสมควรเลยนะครับสำหรับชิโรนากับเรอัลบายาโดลิดเองครับเรอัลบายาโดลิดวันนี้จะมีตัวหลักที่ยืนใช้งานคือมาร์กอสอันสเดย์ครับนารวมไปถึงอานูอานะครับชูอามิน่าจะออกสตาร์เกมลุกในเกมนี้ครับส่วนนะครับทีมเยือนจิโรนาครับวันนี้จะได้ดาชูมารวมไปถึงวิกเตอร์ซิกันทอปแล้วก็จะเป็นกูเตเลสครับวันนี้จะนาออกตาตัวจริงในเกมนี้นะครับสำหรับจิโรนาเองครับข้อสอบวันนี้ต้องการ1ข้อสอบหรือ2ข้อสอบครับถึงจะสอบผ่านแต่ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับในวันนี้แน่นอนครับแรงจูงใจเยอะกว่านะครับมองไปจิโรนาครับไปก่อนเลยครับเป็น1ตัวแรกครับ ส่วนคู่ที่2ครับกระโดดมาดูเรอัลโซเซดัดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลตาบริโกครับทั้งคู่เนี่ยผลงานต้องยกให้นะครับเซลตาบริโกครับค่อนข้างจะดีกว่านี่ครับโซเซดัดชั่วโมงนี้ครับต้องบอกว่าเกมรุกเนี่ยถอยลงมาเลยครับแม้ว่าตัวหลักเนี่ยจะอยู่ครบนะครับแต่ผลงานในเกมรุกไม่ดีเลยครับจะเป็นพวกครูโบนะครับมิเกลยูซอบาลมินเดสเนี่ยก็อยู่กันครบครับแต่ผลงานเกมรุกเนี่ยถอยลงมาเรื่อยๆเลยนะครับต่างจากเซลตาบิโกที่คงตัวก่อนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังเชื่อครับว่าเซลตาบิโก้ครับเต็มที่บุกไปเนี่ยจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับอย่างน้อยๆจะมีแต้มออกมาครับวันนี้ยืนเซลตาบิโก้เป็นคู่ที่2ได้เลยครับจัดนะครับส่วนที่3ครับเซบีย่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรัสพามัสครับทั้งคู่เนี่ยต้องการ3แต้มด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับอยู่ในโซนตกชั้นด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผลงานไม่ดีครับมองยากนะครับแต่ข้อสอบวันนี้อยู่ที่เซบีย่านะครับนะตัวหลักวันนี้อยู่กันครบครับจะเป็นโดนี่นะครับนะลูคีบากิโอนะครับวันนี้จะพร้อมใช้งานเนี่ยรวมไปถึงเฟรนันเดสและก็อันเดรียเปโดซ่านะครับน่าจะออกด้านในเกมนี้เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าเองนะครับส่วนลาสปามัสเองครับตัวหลักวันนี้ยืนครบเหมือนกันครับจะเป็นโอลิเวอร์มัสเบอร์รี่ครับนะจะเป็นโอนานนะครับจานาซัสครับแล้วก็เนมูไรสโลวันนี้น่าจะพร้อมใช้งานอีกหนึ่งรายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เบียดเบียดกันหน่อยครับแต่เชื่อมือครับว่าเจ้าบ้านในหน้ากองเชียร์น่าจะมีแฟนกองเชียร์ที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับในบ้านเจ้าบ้านได้เปรียบแน่นอนครับมองเซบีย่าครับเป็นคู่ที่3ในค่ำคืนนี้ได้เลยครับฝากไว้ด้วยกันนะครับ3คู่ประจำหน้าช่องในค่ำคืนนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมมากกว่าตรงนี้ครับในสมาคมคัดสรรและหวังไว้ให้มากกว่านี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอด้านโชคดีกับโปรแกรมในค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ